ากยุ่งกับเด็กแล้วเราต้องยุ่งกับเด็กเนี้ย เราก็รู้สึกว่าเด็กเป็นภาระนะ อยากอยู่สงบสงบไม่อยากยุ่งกับเด็กอะไรเงี้ย แต่ต่อไปพอจิตใจเราภาวนาเข้มแข็งมั่นคงรู้หลักที่แท้จริงแล้ว เด็กก็เป็นครูสอนกรรมฐานเรานะ เราเห็นเด็กคนนี้ชอบเรารู้เห็นเด็กคนนี้เกลียดเรารู้อะไรอย่างเงี้ยนะ เฝ้ารู้ เห็นเด็กทำตัวน่ารำคาญเรารู้นะ มันจะไม่ได้ดูอยู่ที่เด็กเด็กจะเป็นผัสสะ ตัวที่เราคอยรู้คอยเห็นความเปลี่ยนแปลงคือจิตของเราเองนะ ค่อยๆฝึกให้มาสู่จุดนี้ แล้วคราวนี้เราอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร นะ เราก็สามารถอยู่ด้วยตัวของเราเองได้ อย่าน้อมจิตแบบนั้นถอยออกมา ถอนจิตออกมาถอนจิตออกมา หายใจให้แรงขึ้น นะเวลาเราจะถอนจิตออกอ่ะ เราใช้การเพิ่มลมหายใจเข้าไป หายใจแรงขึ้นจิตจะถอนออกมาอย่าน้อมจิตเข้าไปอย่างตะกี้นะไม่ดีหรอก จิตตะกี้เป็นจิตหนีโลก หนีไปอยู่ตรงนั้นนานๆเนี่ยพอออกมากระทบโลกนะโลกระเบิดเลยโลกหมายถึงใจเราแทบระเบิดเลย โลกนี้รู้สึกทนไม่ไหวเลย อย่าน้อมจิตเข้าไปแบบตะกี้นะอันนั้นคือการหนีโลกนะ หายใจไปรู้สึกตัวไปหายใจไปรู้สึกตัวไป อย่าอย่าน้อมจิตนะอย่าน้อมอย่าทำอย่าทำจิตให้เบลอเบลอ รู้สึกตัวไว้อย่าให้มันเบลอลงไป ถ้าน้อมจิตไปอยู่กับความเบลอเบลอนะเดี๋ยวมันเคยตัว คราวนี้มากระทบโลกแล้วโลกเป็นฟืนเป็นไฟไปหมดเลย อันนั้นมันเป็นการหนีโลกนะอย่าหนี เราจะต้องเรียนรู้โลกให้แจ่มแจ้งเพื่อจะวางโลก ไม่ใช่หนีโลกนะหนีโลกวางโลกไม่ได้หรอก อ่ะวันนี้หลวงพ่อ เทศให้ฟังเท่านี้นะ พวกเราต้องไปทำเอาเองนะ ต่อไปหลวงพ่อคงจะไม่จ้ำจี้จ้ำไชพวกเรามากเกินไปแล้วละที่ผ่านมา หลวงพ่ออยากให้พวกเราภาวนาเก่งภาวนาดีไม่ทะเลถลายนะหลวงพ่อเข้าไปควบคุมเยอะนะ เมื่อคืนวัน พฤหัสนะนั่งสมาธิอยู่นะ ก็ได้ยินเสียงครูบาอาจารย์ท่านบอกให้หลวงพ่ออุเบกขาได้แล้วนะ กรรมใครกรรมมัน ถ้า หลวงพ่อไปจู้จี้กับพวกเราอยากให้พวกเราดีนะอยากให้ได้ธรรมะอะไรเงี้ยจู้จี้มากไป บางคนเข้าใจก็ดีนะบางคนไม่เข้าใจนะโกรธนะ บาปกรรมเปล่าๆนะท่านว่างั้นนะ เพราะงั้นต่อไปนี้ดูแลตัวเองให้ดีหน่อย คนไหน ใจเปิดรับธรรมะก็ไม่ยากอะไรหรอก ถ้าใจไม่รับก็ปล่อยแล้วนะปล่อยแล้ว แบกพวกเราไม่ไหวแล้วละชรามากแล้ว ถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยเกษียณไปนานแล้ว ช่วยตัวเองให้ได้นะเดินด้วยตัวเองให้ได้ อย่าเป็นเด็กอ่อนตลอดกาล ยังเดินไม่ได้ยังยืนไม่ได้คลาน คลานไปแล้ววันหนึ่งต้องยืนขึ้นให้ได้ยืนแล้วต้องเดินให้ได้ ด้วยตัวเอง ไม่ต้องให้ครูบาอาจารย์คอยประคับประคองอีกต่อไปนะต้องช่วยตัวเองให้ได้ อ่ะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้เกินเวลาไปสามนาที